นะคนจัดเมื่อเช้าล้ม ล้มแล้วก็เลย ลุกไม่ไหวแล้วนะคะขอสวัสดีนะคะสวัสดีน้องแฟนคลับนะคนจัดเมื่อเช้าล้ม ล้มแล้วก็เลย ลุกไม่ไหวแล้วนะคะขอสวัสดีนะคะสวัสดีน้องแฟนคลับทุกๆท่านนะคะ
สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีน้องศิลปินนะคะน้องวอด้วยความยินดีมากจริงๆแล้ว เราไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะคะเนี่ยเพราะว่าเพิ่งเห็นตัวจริงกันจริงๆนะแต่จริงๆชื่อเขามาอยู่มูลนิธิตั้งนานแล้วนะคะเพราะว่าพวกแฟนคลับมีจิตศรัทธาที่รักน้องหมาพิการนะคะน้องทำบุญกับเรามานานแล้วนะคะค่ะก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนนะคะก็ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะมูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการเรามีสองที่นะคะขอเล่าประวัติย่อๆเรามีสองที่อีกที่หนึ่งคือที่ปากเกร็ดที่ดั้งเดิมของเราตรงนั้นจะเลี้ยงสัตว์พิการอยู่ตอนนั้นประมาณสี่ร้อยชีวิตแล้วก็มีแมวที่พิการแมวเจ็บแต่พอมาตอนหลังเนี่ยเมื่อประมาณปีต้นปีหกสามเนี่ยเราโดนร้องเรียนไล่ที่จากศูนย์อุดม ศูนย์ดำรงธรรมเขาจะมาสร้างคอนโดสร้างอะไรของเขานั่นแหละเนาะเราก็เข้าใจความเจริญมันเข้ามาถึงเพราะฉะนั้นเราอยู่ตรงนี้เราก็ต้องเข้าใจสถานการณ์ของบ้านเมืองก็คือแออัด ก็เลยเราจำเป็นจะต้องย้ายมาตรงนี้แต่ของเราก็ค่อนข้างจะกระทันหันคือพอหลังจากที่โดนไล่ที่ปุ๊บเขาก็ร้องเลยว่าให้ไปเร็วๆเมื่อไหร่จะไปคะคุณป้าเขามาหาเราทุกวันจันทร์คุณป้าเมื่อไหร่จะไปคะคุณป้าเมื่อไหร่จะไปด้วยความเราก็เดือดร้อนเนาะจำเป็นมากเลยเราก็เลยลงเฟซนั่นแหละค่ะลงการสมาชิกทุกคนอาจจะเป็นหนึ่งในนี้นะคะก็ร่วมสร้างกันมาจนอาคารนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวน้องจะเข้าไปดูกันนะคะได้สร้างเป็นเรือนโรงที่บรรจุน้องอยู่เต็มจำนวนและตอนนี้น้องก็อยู่ตรงนี้ประมาณสี่ร้อยชีวิตเราขอเขาไว้ตรงนั้นประมาณห้าสิบตัวที่ป่วยที่พิการมากๆเอาไว้ใกล้หมอเอาไว้ให้น้ำเกลือเอาไว้ให้สัตวแพทย์ตรงนั้นดูแลคอยบีบฉี่บีบอะไรอยู่ทีนี้ถ้าตรงนี้เราป่วยเราก็เอากลับเข้าไปที่ปากเกร็ดเพื่อไปดูแลเพื่อให้หมอรักษารักษาดีแล้วเราก็เอากลับมาไว้ที่เก่านะคะ โซนตรงนี้นะคะจะเป็นโซนที่ดูแลน้องหมาที่พิการส่วนหนึ่งจะอยู่ที่อาคารหลังใหญ่ซึ่งเดี๋ยวน้องไปจะได้เจอ ตรงนั้นเรามีรองเท้าไว้ให้ใส่นะคะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคู่น้องก็เปลี่ยนแล้วก็เอาวางให้เป็นระเบียบเพราะว่ารองเท้าบางคนก็เดี๋ยวจะหายบางคนคู่สวยบางคนคู่แพงก็ค่อยๆดูกันไปนะคะเข้าไปดูด้วยกันเสร็จแล้วตรงนั้น หลังจากนั้นก็จะมีสกายวอล์คเข้าไปดูเรือนโลงน้องหมาปกตินะคะเรือนน้องหมาจะอยู่ข้างล่างวิ่งนะคะวิ่งได้อะไรได้ตรงนั้นก็จะเป็นสกายวอล์คเข้าไปดู โรงเรือนพิการนะคะทางทีมงานได้จัดเตรียมอาหารเอาไว้ให้น้องป้อนก็แบ่งๆปันกันไป น้องจะทานได้พอประมาณนะคะจะไม่ทานมากเพราะว่าทานมากแล้วเดี๋ยวเขาจะ ไม่ค่อยสบายเนาะทานมากเกินกว่านะคะ ค่ะก็ตรงนี้ก็ด้วยความยินดีนะคะแฟนคลับก็น่ารักมากเลยมาถึงนะคะด้วยทางมูลนิธิบ้านสองขอบ การขอขอบคุณทีมงานขอขอบคุณน้องวอที่ได้มาจัดวันเกิดนะคะซึ่งจะไม่อาจจะไม่ตรงวันนะคะเพราะน้องไม่ได้เกิดวันนี้ก็ เป็นนี้ ก็ขอ ขออวยพรเนาะก็เป็นแม่คนหนึ่งเนาะอย่าเพิ่งถึงยายเลยเนาะเอาแค่แม่พอ ก็ขอให้อวยพรให้น้องวอนะคะ น้องวอแล้วก็ทีมงานที่มีความตั้งอกตั้งใจ ให้น้องมีความสุขมีความประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกด้านรวมทั้งแฟนคลับที่มีจิตใจสนับสนุนน้องอยากให้น้องมีความเจริญก้าวหน้าก็ด้วยส่งแรงใจนะคะให้น้องประสบผลสำเร็จ นะคะทุกประการนะคะค่ะ ก็เดี๋ยว น้องวอจะคุยกับน้องก่อนไหมหรือจะไปคุยก่อน มาคุยค่ะ
ครับผม อ่าขอบคุณคุณแม่มากครับผม อ่าวันนี้ก็ ดีใจมากๆครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่เราได้มาทำ สิ่งดีๆด้วยกันนะครับ นั่นแหละถึงแม้จะไม่ใช่วันเกิดผมแต่ว่า ก็ ก็ตรงเนี่ย <laughs> ใกล้ๆใกล้วันเกิดเออดีใจที่อย่างที่บอกว่า ชอบมากเลยที่เราได้เห็นแบบ การที่หมูยอมารวมตัวกันแล้วทำเรื่องอะไรที่มันเป็นประโยชน์ ไม่ใช่ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าต่อสัตว์โลกด้วย เพราะว่า อย่างเช่น ที่เลือกมาทำบุญเกี่ยวกับสัตว์เนี่ยเพราะว่า อย่างคนเราอ่ะขนาดคนเรายังมีมูลนิธิที่คนด้วยกันอ่ะยังไม่ได้รับโอกาสเลยแล้วสัตว์ที่เขาพูดไม่ได้ที่แบบเขาบอกไม่ได้ว่าเขาต้องการอะไรเงี้ย ก็ ผมคิดว่าอันเนี้ยมันก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งแล้วก็มาทำด้วยกัน แล้วพอเราเลี้ยงหมาแล้วเราก็รู้สึกว่า เออหมาเราโชคดีแล้วก็ยังมีหมาหรือว่าแมวหรือสัตว์อื่นที่มัน โชคไม่ดีเหมือนหมาเรานะครับ ก็ก็อยากอยากจะมา ช่วยกันนะครับครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ เอ๊
เอาไงแม่อยากพูดอีกเหรอ
มาเลยฮะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานจะพาน้องๆค่อยๆเดินกันไปนะคะเพราะว่า เราเราเรามีรถกอล์ฟให้บริการแต่มันคงจะไม่เพียงพอนะคะขอใช้รถบริการ น้องเนาะน้องจะได้ไม่ไม่ไม่เหนื่อยมากนะคะแล้วก็ส่วนพวกเราแข็งแรงเต็มใจเต็มร้อยใจเกินร้อยค่อยๆเดินไปนะคะและเดี๋ยวจะมีพี่พี่คันชิตจะพาหนูน้องๆเข้าไปบรรยายรายละเอียดที่ตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะคะและเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะมาทานอาหารพร้อมกันตรงนี้อาหารสุดอร่อยนะคะอิ่มท้องได้บุญรายได้ทุกบาททุกสตางค์ที่น้องทำมาวันนี้จะเป็นจ้า ทีหลังนะคะก็จะเข้ามูลนิธิหมดเลยนะคะ
อ๋อ
ถึงแม้จะเป็นเอ่อมูลนิธิเนี่ยเราจะเปิดเสาร์อาทิตย์ขอโทษประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ถ้าน้องมีโอกาสชวนคุณพ่อคุณแม่ชวนพี่ชวนน้องชวนญาติชวนเพื่อนเสาร์อาทิตย์เราเปิดทุกเสาร์ทุกอาทิตย์เพื่อบริการคนที่เขามาเยี่ยมชมสัตว์ทำไมเปิดเสาร์อาทิตย์เพราะวันธรรมดาคนไม่มากพอพี่หนึ่งก็ไม่อยากเตรียมอาหารที่มันไม่สดใหม่เนาะเพราะน้อยคนก็ไม่คุ้มกันที่เราจะมานั่งตรงนี้ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ เรามาอยู่ตรงนี้ แต่วันธรรมดาพี่หนึ่งจะอยู่ที่ปากเกร็ดนะคะ ที่เคยไปทำบุญที่ว่าน้องวอเคยไปทำบุญก็จะอยู่ที่ปากเกร็ดแต่เสาร์อาทิตย์มาได้เลยค่ะอิ่มท้องได้บุญนำอาหารมาบริจาคได้นำสิ่งสิ่งของได้นะคะนำไก่มาป้อนเขาได้ ไก่เป็นอกไก่ต้มที่ไม่ต้องปรุงรสนะคะ หรือจะให้ทางเราเตรียมไว้ให้ก็ได้นะคะค่ะ ก็ด้วยความยินดีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆก็จะค่อยๆเดินกันไปนะค่ะแล้วเดี๋ยวน้องวอจะข้างรถไปรับกอล์ฟให้ค่ะ
ใช่ครับ
เชิญค่ะเชิญ
มีสนามกอล์ฟนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปสนามกอล์ฟ
เราเล่น
ไม่มีอะไรหรอก จะปิดไลฟ์ไหมหรือว่าไม่ปิด หรือว่าจะไลฟ์ยาว โอเคได้ค่ะ
ไปเดินตาม
เดินเดินตามไป เนี่ยเดินตามหวัง เดินตามหลังลิด้า ข้าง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 
ค่ะ
ได้อยู่ เดินข้างนะ
เราจะไหวไหม
ว่าแบบไอ้ซาร่าเดินข้างใช่ไหมโอเค
เดินข้าง
แล้วเหยียบเลยค่ะหนักสุด
ปิ้งไปเลยค่ะพี่ เดี๋ยวไปไม่ทันนะ
จะไปไม่ทันน้องนี่นะไม่ทันน้องให้อาหารนะ อุ้ยขอโทษค่ะ ร้อน รถเขาก็ขับไวเกินร้อนที่สุด แล้วกูวิ่งตาแตกไป มันย้อนแสงก็คือเดี๋ยวพอเราไปถึงแล้วคือวอก็ออกพอเสร็จแล้ว แม่ทำไมชีวิตเรารันทดอะไร ระวังล้มนะ อันนี้ต้อง
เรื่องผู้สื่อข่าวเลย
เรามาริ้วเลยผ่านไปอ้าวน้องยังไม่ไป
เราเดินมาริ้วเลยแหละ
ดูตาดูตาดูตา
เราเว้นระยะห่างให้เราก่อน
ไลฟ์
โอ้ยร้อนนะนี่
โลโลที่สองสามโล test test ลากลาก ลากเข้าไป ลากเดินตามเดินตาม เชิญครับผมเชิญครับติดรองเท้ากันนะครับ ครับเชิญครับผม ครับใช้ไม้เสียบนะครับผม เข้าไปทีละยี่สิบท่านก็ได้ครับผมยี่สิบท่านครับทีละยี่สิบนะครับผม ทุกตัวฝั่งนี้สามารถจับได้นะครับผม สามารถจับได้เล่นได้นะครับ ได้ประมาณตัวละสองสามชิ้นได้นะครับผม
มีมีใครเข้าไปให้อาหารน้องไหมคะ
ครับน้องน้องน้องเข้ามาได้เลยครับผม
ได้ก็ได้หนูว่ากระจายกระจาย ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ หนูกระจายเดินไปเลยลูก
ครับเชิญครับผมเชิญข้างในเลยครับ
เดินไปเลยค่ะแค่คนละชิ้นสองชิ้นค่ะ
ครับเชิญข้างในเลยครับผมตัวละสองชิ้นก็ได้นะครับผมชิ้นสองชิ้นนะครับใช้ไม้เสียบนะครับผมสลับสลับกันก็ได้นะครับ ครับเชิญครับ น้องหมาพวกนี้เราสามารถสัมผัสได้จับได้นะครับผม ครับเชิญครับ แบ่งแบ่งกันเข้ามาได้นะครับผม ฝั่งนี้สามารถสามารถจับได้ทุกตัวนะครับ ผมไม่ถูก ครับ ให้ได้ประมาณตัวละชิ้นสองชิ้นได้นะครับผม ใช้ไม้ใช้ไม้นะครับผมให้ข้างมือนะครับ ตัวนี้มันจะขึ้นมาหน่อยครับ โอเค ให้ได้ประมาณตัวละ ชิ้นสองชิ้นได้นะครับผม ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นมีมันอยู่นะครับผม ฝั่งนี้เป็นมันอยู่
จะไม่กินไก่ ต้องเอาไปปรุงก่อน ต้องเอาไปปรุงก่อนใช่ไหม อ่าแล้ว
ถ้าหมาโดนปุ๊บชนมา หมาพิการโดนชนแล้วก็บางคนเขารักษาเขารักษาเสร็จแล้วก็ไปต่อมาที่มูลนิธิ
โอ้ยปรุงมาแล้วปรุงมาแล้ว
ครับผม แล้วก็
มาแล้ว
แล้วก็รักษา
น้อง หมา
ฝั่งนะครับผม
กินไหม ก็ไม่
ไม่ดี
ตัวละชิ้นสองชิ้นได้ครับ
โอเค
อืม อืมครับ ชิ้นคนละชิ้นสองชิ้นก็พอนะครับผม
ทางนู้นก็จะถ่ายติดไหม
คนละตัวครับตัว
บอกต้องปรุงก่อน
ตัวนี้ไม่ต้องปรุง ตัวนี้ไปสิบชิ้นแล้ว
ไปสิบชิ้นแล้ว เอาไปไป
ไม่มีอะสิขนม
ปูไปสักไปเสยข้างหน้าเดี๋ยวเอากินอีกเหรอลูกอ๋อหนูเอาอีกเหรอ อ๋อหนูเอาอีกอ่ะแต่เขาบอกไม่ให้กินเยอะ เยอะไม่ได้ลูก
ได้ครับผม ที่น้องหมาเดินก่อนฝั่งนู้นครับผม
อันนี้น้องตาไม่ดี
ฝั่งนี้เราสามารถจับได้นั่งได้
เอาอีกเปล่าเอาเลยเยอะเลย ถามมา หมดแล้ว คนสวยอุตส่าห์ป้อน คนสวยป้อนขนาดนี้
นี่มามีมาสองตัว ถ้าเป็นหมาดุจะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว มีเยอะเนาะ อันนี้สองตัวนี้จะเป็นน้องหมาเพิ่งมาใหม่ ลูกหมาพิการทั้งคู่เลย มีมีมีพี่ใจดีใจบุญเขาไปเจอหมาข้างทางเขาเก็บมาให้มูลนิธิดูแล ครับเพิ่งเข้ามาได้เมื่อประมาณหนึ่งเดือนครับ ตัวเล็กเลย
กินเยอะๆโตไวๆโอ้โห
อันนี้กินหมดเลย
คนโตกินเก่งอ่ะ
เดี๋ยวพี่ๆท่านไหนที่เสร็จแล้วก็ล้างมือล้างมือด้วยนะครับผมล้างมือด้วยนะครับ ล้างมือด้วยนะครับผมล้างมือด้วยนะครับ เห็นแล้วล้างมือด้วยนะครับ เห็นล้างมือล้างมือ แต่ที่ท่านไหนที่ว่าจับน้องหมาเสร็จแล้วก็
จริงๆอ่ะมันวิ่งไปสวนขึ้นทางนั้นได้นะ โทษนะคะ อุ้ยขอโทษ ตอนนี้จะเป็นหมาแบบหมาดี ระวังตกน้ำค่ะนะทุกคน หามองไม่เจอแล้วนะหรือยัง นี่ใครจะเอาพัดลม นี่ไงมีที่คอเนี่ย ยังไม่ได้เปิด ไม่มีคอมเมนต์เลยเหรอ หรือเครื่องได้ช็อตไปแล้ว
ว้าว มันจะเป็นส่วนของสกายวอล์ก ยังมีสระว่ายน้ำสองสระนะครับผมที่น้องหมานะครับ
นะคะ
นี่จะเป็นส่วนของน้องหมาที่กำลังแข็งแรงแล้วที่แข็งแรงแล้วนะครับผม
ไปได้ปะวะ เราไปได้ไหมไลฟ์เนี่ย
น้อง
คนปะทะหมาหนึ่งร้อย จะเป็นยังไงใครจะชนะ
เอาไปเลี้ยงอีกสักตัวไหม
เอาน้องอาบน้ำไปไหนแล้ว
เอาไปเลี้ยงอีกสักตัวดิเอาไปเลี้ยงดิ
ยังยังไม่ไหว ตัวเลี้ยงไม่ไหว
ยังไม่ไหว
ยึดครองบ้านไปหมดแล้ว
เดี๋ยวเราไปไหนต่อกันคะ
เดี๋ยวกลับไปตรงนู้นค่ะ ไปบริจาคใช่
ไปไหมคือจะร้องไห้ฉันอยู่ไม่ได้แล้ว สงสาร
วอ
ป่ะไปกันเลย
พัดลมไหม
พัดลมไหม
เดินก่อน
เออ
เอาเดินเดินก่อนเลย โอ้ยไปต่อไม่ได้แล้วขอโทษนะคะ ให้น้องเดินหน่อยน้อง
นะเดี๋ยว ว่าน้องว่า น้องว่า น้องว่าจะเติมเข้าไปอีกแม่
เติมเติม โอเคไหม
เดี๋ยวมอบ เดี๋ยวมอบเดี๋ยวมอบเดี๋ยวมอบตรงนี้ด้วยเลย
ก่อนนะ
เดี๋ยว แป๊บหนึ่งค่ะ
ต้องมีด้วยค่ะ
พี่วอพี่วอหมุนรอบเลยพี่วอ
ขยับใกล้หน่อย
ใช่
กล้องใครเก็บหมดกล้องพี่เก็บหมดปะ
ไม่หมด
หนูไม่เห็นของ
ไม่ไหวแล้วร้อนใช่ ของเป็นมือถือ ไม่ไหวแล้วร้อนใช่มือถือ
ร้อนแดดอะไรของคุณกันเรา ผมยังมีต้นไม้
เหงื่อตกมาก มายังเงิน
เดี๋ยวค่อยไปขอพุทกัน airdrop ให้กัน
ก็
ไปยัง
ขอบคุณนะคะขอขอบคุณนะคะ ส่วนหนึ่งที่พวกน้องมาเนี่ยทำตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นกำลังใจให้น้องวออย่างเดียวนะคะยังเป็นกำลังใจให้กับพวกพี่ที่อยู่มูลนิธิที่ดูแลน้องหมาทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจแล้วก็มีแรงที่จะอยู่ดูน้องเห็นแล้วใช่ไหมคะสภาพพี่น้องนะคะ ก็ให้เป็นกระบอกเสียงแล้วก็ประชาสัมพันธ์บอกต่อเนาะช่วยๆกัน สังคมไทยเราจะได้มีความสุข กันนะคะ เติมจะไปเติมเดี๋ยวเดี๋ยวไปกิน
นี่ไงเติมตรงนี้ก็เลยก็ได้ค่ะ
ไฮโซ ไฮโซไฮโซ ไฮโซสุด
ได้เดี๋ยวเอาไปเสร็จทีเดียวนะแม่นะ
อย่าไปนับก่อน
ได้ค่ะ
ก่อนนะ
เอาแม่กลับเลย แม่ก็มุกเยอะ ตลกไปไหนอ่ะ
อันนี้ไลฟ์ใช่ไหม ตัดหน้าไม่ได้
แม่แม่แป๊บนึงหนูลืมถ่ายรูป หนูขอถ่ายด้วย
ก็เดี๋ยวมีหมู่ไหม
มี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 เออ
โอ้ยคุณแม่สุดๆอ่ะ โชว์โชว์ของสุดๆอ่ะ
มันเขิน
เฮ้ย
ค่ะที่รัก
ค่อยๆซับจะถู
หน้าแดงแบบ
แม่แป๊บนึงหนูขอถ่ายก่อนนะ
เอ้ย ร้อนไหม
แป๊บนึงนะคะหนึ่งสอง สาม
ยิ้มอีก
เย้
ร้อนเลย เกสเราอยู่ด้วย เก็บรูปเก็บรูปหมด
ต้องเป็นโทรศัพท์
ยืมโทรศัพท์หน่อยสิลูกถ้างั้นอ่ะ โอเคทุกคน
ทุกคนหันหน้ามาทางนี้หน่อย ทุกคนค่ะ